โอ้โหดูฮะกุหลาบกระเป๋าเปิดก็ ออกดอกแล้วฮะนะ บานสวยๆงามๆแล้วมีกลิ่นหอมด้วยนะ นี่แหละ เอื้องกุหลาบกระเป๋าเปิดนะน้าเล็กปลูกเกาะไว้กับธรรมชาตินะ สวยงามฮะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาชมกล้วยไม้ของน้าเล็กที่ผูกเกาะไว้กับธรรมชาติเลยฮะเนี่ยอันนี้ผูกเกาะไว้กับต้นสาละ ก็ปลูกไว้หลายปีแล้วก็ออกดอกให้ชมทุกปีนะ นี่วันนี้ก็ แวะมาดูก็ได้เห็นดอกของเขานะ ช่อก็ไม่ใหญ่ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะเพราะว่า อาจจะ โซนนี้ มันร่มเกินไปนะเขาได้รับแสงแดดไม่เต็มที่ เนี่ย ค่อนข้างร่มแต่ว่าก็ยังพอได้แสงบ้างนะ ก็ออกดอกให้ชมฮะ คราวที่แล้วที่ถ่ายชมก็คือกุหลาบกระเป๋าปิดนะฮะ ตัวนี้กระเป๋าเปิดนะ กระเป๋าปิดเราจะเห็นว่าไอ้ตรงเนี้ย มันปิดงุ้มเลยนะ แต่ตัวนี้กระเป๋าเปิดมันจะอ้าเลยฮะเนี่ยเป็นลิ้นบานมาเนี่ยนี่เลยฮะ ไม่มีกระเป๋าเลย นี่แหละกุหลาบกระเป๋าปิดกระเป๋าเปิด ดูแต่ใบอาจจะไม่ แยกกันไม่ออกเลยต้องมาดูที่ดอกฮะ อันนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์ก็เลย ออกดอกไม่ช่อไม่ยาวนะไม่ใหญ่ แต่ถ้าเกิดว่าสมบูรณ์ก็จะได้ช่อยาวๆสวยๆนะ แต่ว่าแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วนะได้เห็นดอกของเขาทุกปีทุกปีนี่ก็มีความสุข นั่นเลยก็ปลูกไว้ เนี่ยในสวนเนี่ย หน้าพระเนี่ย ใครผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะชมได้นะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ